สวัสดีครับ ผมฟิล์มจาก COPY'A นะครับ วันนี้ฟิล์มจะมาตัดผมเพื่อเป็นลุคไปถ่ายทำ Make It Right Season 2 นะครับ แล้วมาติดตามชมกันว่าจะเป็นไงนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ผ่านการเปลี่ยนลุคมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ก็วันนี้ทำสีผมไปแล้วก็มีดัดวอลลุ่มนิดหน่อยนะครับ ผมขอฝากผลงานนิดนึงนะครับสำหรับลุคนี้เนี่ยจะเอาไปใช้เล่นซีรีส์ Make It Right Season 2 นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนลุคใหม่ เปลี่ยนทรงผม หรือว่าอยากได้สีผมใหม่ๆนะครับ ให้มาที่ได้เลย Phoenix at One นะครับ
In the cold, believe what you want, you're still living.